ครับปากดีนะ เออมาข่มขู่ทนายเดชาเดี๋ยวจะไปถอนใบอนุญาตคนอย่างผมไม่จำเป็นคนอย่างผมไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตทนายนะครับผมอาชีพหลักคืออินฟลูเอนเซอร์ เป็นเจ้าของกิจการนะครับนะมีใบอนุญาตหรือไม่มีนี่ไม่เกี่ยวเลยเพราะการจัดรายการไม่ต้องใช้ใบอนุญาตทนายนะ นะครับเพราะฉะนั้นฝากไปถึงเน็ตไอดอลประตูน้ำนะไอ้ที่ข่มขู่ทนายเดชาเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะโดนทนายเดชาฟ้องก่อนนะ เดี๋ยวจะโดนก่อนนะไหนๆเพื่อนผมหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ฟ้องไปแล้วเดี๋ยวผมจะฟ้องตาม ปากดีขอให้ดีให้จริงนะ นะครับอย่าไปบอกนะครับว่ารังแกคนแก่นะคนแก่รังแกคนอื่นหรือเปล่าปากดีหรือเปล่า นะครับด่าทออะไรเขาไว้ เนี่ยเคยคุยกับผมบอกจะไปจะไปอะไรเนี่ยไปขอโทษกรรชัยแล้วจบจบดันไปที่สนพญาไท นะครับก็ นะก็ขอโทษเรื่องนึงแล้วก็ไปแจ้งความเขาเพราะฉะนั้นก็ยาวครับ นะแล้วทะเลาะกับผมแล้วก็หนุ่มกรรชัยนี่ไม่ต้องห่วงนะยาวนะ นะ ของผมเนี่ยผมไม่เคยยอมใครเหมือนกันก็เหมือนกันหนุ่มกรรชัย เราพักพวกเพื่อนฝูงกันเดี๋ยวผมก็จัดเต็ม นะครับนี่เข้าไปดูใน ในเพจของกรรชัยนะครับอืมนะ จัดกันเต็มที่ นะ อืม อืมนะครับเดี๋ยวผมก็จะซ้ำให้นะครับอย่ามาขู่ผมนะฮะบอกเน็ตประตูน้ำด้วยแก่ๆเงี้ย นะพี่เดชอบ นะเล่นกับคนแก่นี่ดีนะครับปากดีต้องโดนหลายๆคดี นะครับนะไอ้ประเภทจะมาขู่ถอนใบอนุญาตพี่เดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะพี่เดไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตนะครับ ทุกวันนี้เป็นเจ้าของกิจการมีลูกน้องลูกน้องสามารถว่าความแทนได้ไม่จำเป็นต้องใช้ใบอนุญาตตัวเองนะ นะมีหลายคนมาขู่จะถอนใบอนุญาตจะพักใบอนุญาตนะฮะบอกได้เลยนะถ้าผมกลัวไม่มาจัดรายการนะฝากไปถึงเน็ตไอดอลประตูน้ำนะ นะครับนะข่มขู่ผมนะเดี๋ยวจะชิงฟ้องก่อนนะเดี๋ยวจะรู้นะครับว่า นะครับนรกมีจริง กรรชัยฟ้องเดี๋ยวผมก็ต้องเอาบ้างล่ะแหมข่มขู่ผมเลย คิดว่าผมกลัวนะถ้ากลัวไม่มาจัดรายการหรอกครับ ผมนะวิจารณ์นายกยังวิจารณ์เลยพ่อนายกทักษิณนะพ่อนายกอิงผมยังวิจารณ์เลยแล้วคุณเป็นใครแค่เน็ตไอดอลประตูน้ำมีราคาเท่าไหร่ นะครับผมวิจารณ์การเมืองหนักกว่าคุณ นะครับแล้วผมวิจารณ์ตรงไปตรงมานะครับเดี๋ยวนะครับ ในเมื่อกรรชัยฟ้องเดี๋ยวผมจะฟ้องตามและผมบอกข่าวล่วงหน้านะครับ คนที่จะฟ้องต่อไปนะคืออะไรน้องจ๊ะอะไรนงมันนงนงอะไรอะนะทนายเขาก็รู้จักกับผมนะเขาก็บอกแล้วเขาก็จะฟ้องคุณอีกหนึ่งคดีและอีกหลายไปนะฮะ นะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะยาว นะผมเตือนคุณหลายครั้งคุณไม่ฟังแหมนะใส่ผมอัดผมนะ เดี๋ยวคุณก็โดน นะแล้วผมไม่ไม่เคยยอมใครอะทะเลาะกับใครอะ ไปถามคนดังทางโซเชียลนี่ทะเลาะกับผมกี่คนอะ ไม่มียอมความนะ ไม่คุณกับผมก็ต้องติดคุกกันไปข้างแค่นั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงเน็ตไอดอลประตูน้ำนะ ที่บอกว่าจะไปอะไรนี่ร้องมันญาติถอนมันญาติเดี๋ยวจะโดนก่อนนะ โดนก่อนจะไปร้องอะนะแล้วก็ผมไม่ได้สนใจนะผมจะมีใบญาติไม่มีใบญาติไม่สนใจ ว่าแล้วของขึ้นเลยเดี๋ยวเติมไวน์ก่อน กินไวน์จากชิลีก่อน ยอมใจก่อนต้องทะเลาะกันเน็ตไอดอลประตูน้ำเนี่ย นะ นะเดี๋ยวไปดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งลูกน้องดูซิว่ามันมีอะไรบ้างที่หมิ่นประมาทผมใส่ความผมข่มขู่ผมข่มขู่จะไปร้องไปถอนใบญาตินะครับเดี๋ยวสั่งลูกน้องฟ้องกัน นะครับนะผมไม่เคยกลัวนะ นะภาษิตเขาบอกว่าหมาเห่าไม่กัด นะครับอย่างหมาผมเนี่ยมันไอไอไอโชคไอดีหมาบางแก้วไม่เห่าเลยมาถึงงับเลยนะฮะนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราบางคนบางคนเนี่ยมันปล่อยไว้ไม่ได้นะเออนะครับเดี๋ยวเถอะครับเดี๋ยวนะครับ นะเดี๋ยวเถอะเออนะกรรชัยจัดไปแล้ว นะเดี๋ยวกูก็ต้องตาม อืม นะครับอืมนะครับเดี๋ยวต้องตามฮะ ตอนนี้อยู่โตเกียวอยู่นะฮะอืม ครับอืมแชร์มาหน่อยดีไหมอืม ครับอืม นะครับ อืม นะแชร์มาดูหน่อยนะครับของหนุ่มกรรชัยนะ ขณะนี้ผมอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นกำลังให้ลูกน้องตรวจสอบว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำได้มีการข่มขู่ว่าจะ ถอนใบอนุญาตทนายเดชาหรือไม่หากมีการข่มขู่จริง เดี๋ยววันที่เจ็ด ตุลานี้กลับประเทศไทยสั่งให้ลูกน้องฟ้องเน็ตไอดอลประตูน้ำทันที หมาเห่าไม่กัด ครับเอ่อเราแชร์กรรชัยมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนอะไรต่างๆที่นั่นเนี่ย โตเกียวเกียวโตนะครับ นะนะครับเออก็หนึ่งเรื่องผ่านไปวันนี้เห็นได้ข่าวว่ารายการโหนกระแสเนี่ยเขาได้ เอ่อเอา เอาอาจารย์อาจารย์อะไรมาออกนะ นะแล้วก็พูดถึงเรื่องหมอดูสินแสอะไรพวกนี้ ผมอยากจะบอกนะไอ้พวกหมอดูที่หลอกเงินหลอกทองประชาชนนี่แม่งเยอะ ที่สำนักงานนี่มีหลายคดีนะไอ้พวกหมอดูนี่มัน นะ หลอกเงินหลอกทองประชาชนนี่แม่งเยอะจริงนะนะครับพี่น้องครับ นะอาชีพพวกนี้นี่มันทำนาบนหลังคนจริงๆทำเอาเปรียบประชาชนไม่มีอะไรหรอกครับมันทำนายทายทักไปเรื่อย แล้วคนก็ไปหลงเชื่อมันเพราะจิตอ่อนแออย่างผมเนี่ยไม่เคยเชื่อเลยพวกหมอดูหมอเดาอะไรต่าง นะไม่เคยเชื่อเลยอันนี้เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบมันก็หลอกเงินหลอกทองไป นะที่อาจารย์คนหนึ่งเขาบอกอะไรขโมยดวงขโมยอะไรไปนะไม่จริงนะครับ คือพวกนี้มันอาศัยความอ่อนแอแห่งจิตอย่างพี่เดเนี่ยพระยังไม่แขวนเลย นะครับพระอยู่ที่ใจผมนับถือท่านผู้ทาสภิกขุ ถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรหลักนะคิดถึงเรื่องการทำความดีอย่างเดียว ไม่สนใจแล้วครับพวกอะไรรูปปั้นไอ้ไข่นะหรือว่าอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้ทองอะไรอะนะที่เขาหลอกขายกันนะแม่ตั๊กแม่เติ๊กอะไรเรียกอะไร ฮะเขาเรียกอะไรปีซ่งปีเสียผมไปเอ่ออะไรฮ่องกงตั้งหลายรอบไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้นะพัดลงพัดลม นะปีเสียอะไรต่าง นะผมไม่เคย ไม่เคยมีที่พึ่งอะไรพวกนั้นพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่เอา ดวงเดิงอะไรไม่เชื่อเชื่อเรื่องการทำมาหากิน เนี่ยปีเสียเงี้ยไอ้ไข่เงี้ย นะเป็นตำนานเอ่อสิ่งเป็นมงคลมันก็เอามาใช้ในการทำมาหากินถ้าอย่างกรณีคุณตั๊กเนี่ย นะเอามาเอาทองเอาทองมือหมื่นหนึ่งมาบวกกับความเชื่อขายสามหมื่นอะไรเงี้ยเนี่ยคนไปทำแบบเนี้ยสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน นะครับเนี่ยคดีแบบนี้กลายเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราทำอะไรแบบ มันไม่ค่อยจะตรงไปตรงมาเนี่ยสุดท้ายเรากลายเป็นผู้ต้องหาแต่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังกลายเป็นผู้ต้องหาเพราะอะไรเพราะไอ้การร่ำรวยอะไรผิดปกติลงทุนหมื่นบาทกำไรนะขายของได้สามหมื่นบาทนะกำไรสองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรกำไรสองเท่าเนี่ยมันไม่มีหรอกครับยกเว้นมันมีการกระทำอะไรที่อาจจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่อย่างกรณีของ แม่ตั๊กป๋าเบียร์สุดท้ายก็จบสิ้นนะ ชื่อเสียงเกียรติยศจบสิ้นเงินทองถูกอายัด นะครับเพื่อนฝูงกระโดดหนีหมด เปรียบเหมือนหมาตายอ่ะนะเห็บหมากระโดดหมดดารานักร้องนักแสดงเคยเคยไปวันเกิดไหมทั้งๆที่เคยไปบอกไม่เคย สนิทสนมกันรู้จักกันดีเป็นคนใต้ด้วยกันสุดท้ายเป็นไงเป็นไง สุดท้ายบอกอะไรไม่รู้จักกันไม่สนิทกันนะแล้วเสร็จแล้วก็มาแฉนะเขาเป็นคนหลอกลวงหนูนะเออเขาหลอกลวงทุกอย่างหลอกลวงหนูไม่เกี่ยวจะให้หนูคืนเงินคืนทรัพย์คืนสร้อยคืนอะไรหนูยอมคืนคืนไปก็ไม่จบครับ นะยกแต่วิ่งยกเอ่อยกเว้นแต่วิ่งคดีแต่ถ้าเงินเยอะวิ่งคดีเจ้าหน้าที่บางคนนะบางหน่วยงานนะบางทีมันก็รับรับรับเงินรับทอง นะเอ่อเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยยังไม่ทันสอบสวนเลยนะบอกว่าอะไรเขาไม่ผิดแล้วอะ แสดงว่าอะไรรับเงินรับทองหรือเปล่าหรือเห็นว่าเขาเป็นดาราเน็ตไอดอลไปร่วมกันไลฟ์สด นะเอ่อกับคุณตั๊กซึ่งถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชนคุณตั๊กโดนแล้วคุณไปร่วมไลฟ์สด นะไปอยู่ด้วยกันไปช่วยกันเชียร์อะไรเนี่ยแล้วคุณไม่มีความผิดเลยเหรอ นะคนก็เริ่มสงสัยแล้วมีการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับเจ้าหน้าที่หรือไม่มีเจ้าที่บางคนรับเงินรับทองหรือเปล่าก็ไปนั่งไลฟ์ด้วยกันน่ะเงินทองก็ได้ผลประโยชน์ก็ได้ ช่วยกันพูดช่วยกันเชียร์จนประชาชนเสียเงินเสียทองไป นะไปซื้อทองซื้ออะไรต่างๆเนี่ยบางบางบางสิ่งบางอย่างของแถมไม่พบทองเลยส่วนไอ้ทองที่บอกว่าเท่านั้นเท่านี้กลายเป็นทองแค่หมื่นเดียวน้ำหนักแค่นิดเดียวไม่ถึงหนึ่งบาทเขาเสียเงินไปเท่ากับทองหนึ่งบาทแต่น้ำหนักเท่ากับทองสองสลึงแล้วเราก็ไปช่วยเชียร์ช่วยอะไรเราก็ได้ผลประโยชน์เนี่ยแล้วเราไม่ต้องติดคุกไม่ต้องรับผิดเลยล่ะแสดงให้เห็นว่าเงินเราใหญ่ พอเงินเยอะเราก็เคลียร์เจ้าหน้าที่ได้ไหมเพราะว่าพนักงานสอบสวนบางคนถึงขนาดบอกว่าพวกเขาไม่ผิดนะยังไม่ได้เรียกมาสอบเลยครับดูเหมือนไม่เอาจริงเอาจังเลยจนจนจนหลายคนเนี่ยคุณเคนโดหรืออะไรโทรหาผมบอกพี่เดสงสัยเนี่ยมันมีการจ่ายเงินจ่ายทองเคลียร์หรือเปล่าเพราะดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้มันเงินเยอะ ทำงานชั่วโมงละแสนห้าสองแสน นะครับทำงานชั่วโมงละเป็นแสนนะครับมันได้เงินได้ทองมาเยอะแยะมันมีส่วนทำให้พี่น้องประชาชนถูกหลอกเนี่ยมันควรจะควรจะถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ ทำไปทำมาเหมือนตำรวจจะสั่งไม่ฟ้องอะไรทำนองนั้นเคนโดเล่าให้ผมฟังผมอยู่โตเกียวผมบอกไม่เป็นไรหรอกครับตำรวจไม่ฟ้องเราก็ไปร้องอัยการ อัยการไม่ฟ้องพี่น้องประชาชนก็ตั้งทนายฟ้องเองได้ นะเราอย่าปล่อยให้คนซึ่งนะร่วมกระทำความผิดลอยนวล นะบางคนเป็นดารานักร้องก็ไปลงประจำวันจบแล้วบางคนไปยืนอยู่หน้ากองปราบเอาทนงทนายไปยืนด้วยแล้วก็บอกว่าจบแล้วเราไม่ได้กระทำความผิดเราเราไม่รู้เราเราแค่ทำมาหากินการทำมาหากินเนี่ยมันต้องมีคุณธรรม อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยดารงดาราเนี่ยก็ให้ความสำให้ความสำคัญกับเรื่องคุณธรรมเป็นหลักโอ้เนี่ยในคนในญี่ปุ่นเนี่ยขอบคุณมากเลยเนี่ยนะครับนะครับอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยดารงดาราเนี่ยผมเมื่อวานเนี่ยนักร้องคุณธรรมต้องนำเงิน นะครับเนี่ยขอบพระคุณนะจากญี่ปุ่นเนี่ยคุณธรรมต้องนำเงินไม่ใช่แบบว่าเราทำทุกอย่างเพื่อเงิน นะครับนะเราไปร่วมกันหลอกลวงประชาชนเนี่ยเราก็สมควรจะต้องโดนไหมผมไม่ได้หมายถึงนักร้องดาราคนไหนนะครับเราสมควรไหม นะครับเนี่ยนักร้องดาราในในญี่ปุ่นในจีนในจีนเหมือนกันครับหลบเลี่ยงภาษี จำได้ไหมหลบเลี่ยงภาษีต้องเสียภาษีเป็นพันพันล้านเนี่ย หากินที่ไหนไม่ได้มาหากินเมืองไทยโอ้โห ช่วงสงกงสงกรานต์มีผู้หญิงคนหนึ่งจำได้ไหมผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ หลบเลี่ยงภาษีในจีนเนี่ยจนแบบสวยก็สวยเก่งก็เก่งแต่ว่าไงแต่โกง นะครับนะสวยแต่โกงเราอย่าไปสนับสนุนผมได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะแม่ค้าออนไลน์ตอนนี้ลำบากเลย นะครับแล้วแม่ค้าออนไลน์ที่รวยๆเนี่ยหลายคนนะหลบเลี่ยงภาษีครับ นะหลบเลี่ยงภาษีบางคนเนี่ย นะไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบเพราะอะไรผัวเป็นตำรวจครับ แรกๆก็ไม่ใช่ตอนเปลี่ยนผัวเป็นตำรวจเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าตรวจสอบเป็นแม่ค้าออนไลน์ระดับต้นๆของราคาสิบบาทไปขายร้อยบาท แล้วบอกลดราคาเหลือห้าสิบบาทไอ้คนแบบนี้เยอะ พี่น้องครับสินค้าราคาสิบบาทนะตั้งราคาร้อยบาทลดเหลือห้าสิบบาทยังมีอีกเยอะ คนพวกนี้หลอกลวงประชาชน ทำตัวเป็นแม่พระช่วยเหลือนั่นช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยเหลือนั่นช่วยนี้เอามาเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดชีวิตจริงมีแต่เรื่องปลอมๆ ปลอมเยอะ แล้วก็อย่าไปเน้นที่แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ยังมีอีกเยอะที่ทำมาหากินโดยวิธีการสกปรกแบบแบบแบบลักษณะแบบไม่ตรงไปตรงมาเยอะ ส่วนแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เบียร์เนี่ยผิดหรือถูกเนี่ยรอศาลตัดสินแต่ว่าแม่ค้าออนไลน์ที่ทำมาหากินในลักษณะแบบนี้ยังมีอีกหลายคน นะบางคนมีผัวเป็นตำรวจมีเงินมีทองมากก็ไม่มีใครกล้าตรวจสอบ เยอะ นะสินค้าก็ส่วนใหญ่นำนำมาจากต่างประเทศประเทศอะไรก็รู้ว่าราคาถูกๆอ่ะ อย่างที่บอกราคาสิบบาทตั้งราคาร้อยนึง ลดราคาเหลือห้าสิบนะ ยังยังไงไงก็หลอกลวงประชาชนอยู่เหมือนเดิมแต่สคบหน่วยงานที่เกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าไม่เคยเข้าไปดูครับไม่สนใจครับ นะครับเหมือนกับรถนักเรียนนะติดกงติดแก๊สนะไม่ได้ตรวจสอบแล้วเซ็นอย่างเดียวเซ็นนะเนี่ยสุดท้ายก็นะไอ้ขนส่งบางที่บางแห่งผมไม่ได้บอกที่ไหน เคยตรวจสอบบ้างไหมหรือว่ารับเงินอย่างเดียว นะแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ที่แรกมันเป็นหลายที่รถเก่าๆก็ไม่ต้องตรวจสอบเพื่อนผมเนี่ยทำธุรกิจพวกตลอพวกประกันเนี่ยเนี่ยเดินทางมาเที่ยวกันเนี่ยที่อ่าที่โตเกียวเนี่ยเขายังบอกเลยมันไม่ต้องตรวจเราจ่ายตังค์ก็เซ็นผ่านเซ็นผ่านเนี่ยเหมือนกับการขออนุญาตต่างๆของหน่วยงานราชการเนี่ยมีเงิน จบ นะถึงบอกอะถ้าอยู่ประเทศไทยนะสีธงสีเทานะครับขอเรียนเชิญนักธุรกิจสีเทาจากทั่วโลกนะมาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยคุณจะสบายครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณมีเงินนะมันเคลียร์ได้หมด นะครับเคลียร์ได้หมด คนญี่ปุ่นไปเที่ยวเมืองไทยขับรถผิดจราจรกฎกฎจราจรนะ นะตำรวจจราจรบางคนเนี่ยบอก under paper ห้าร้อย บาท under paper นะครับห้าร้อยบาท under paper นะเขาจ่ายห้าร้อยจบไม่ต้องปรับไม่ต้องไปศาล คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาโอ้โหประจานไปทั่วโลกแต่ถ้าพอพี่เดชาพูดโอ้โหด่าประเทศไทยอีกแล้วด้อยค่าประเทศไทยคนเราต้องเอาความจริงมาพูด อะไรดีอะไรชั่วต้องพูดความจริงคนเราต้องยอมรับความจริงว่าเรามีสิ่งที่ต้องพัฒนา เรามีสิ่งที่ต้องพัฒนาอย่างพี่เดชเนี่ยใครมาด่าโอ้เดชาชอบด้อยด้อยค่าประเทศไทยก็แม่งเรื่องจริงเนี่ยนักธุรกิจญี่ปุ่นเขาไปเที่ยวทำผิดกฎจราจรเขียนนะ ห้าร้อย บาท under paper แม่งเรื่องจริงอ่ะเราต้องยอมรับว่าทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยอ่ะ ทุกซอกทุกมุมแม่งไม่มีหน่วยงานไหนไม่มีไม่มีการทุจริตอัยกงอัยการก็เป็นไง ก็ทุจริต ผู้พิพากษาเนี่ยน้อยที่สุดก็บางคนบางท่านก็มัวหมองเกี่ยวข้องกับเรียกเงินเรียกทองก็ถูกไล่ออกจากราชการอาชีพทนายก็มีทุกอาชีพ แม่ค้าออนไลน์ยังบาเลยตอนนี้นะครับแม่ค้าออนไลน์เนี่ยทั้งทั้งสรรพากรทั้งอะไรต่างๆนี่ดูอยู่นะครับ ไล่พวกที่รวยๆนะครับไปดูนะบอกพี่น้องสรรพากร เอฟ ซี นะตั้งบริษัทขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอรวยขึ้นมาก็ตั้งขึ้นมาตั้งมาไปดูไอ้พวกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแม่ค้าออนไลน์หลบเลี่ยงภาษีทั้งนั้น ตั้งบริษัทขึ้นมาพอรวยก็ตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นมาตั้งขึ้นมาโนมินีทั้งนั้นครับ ไม่มีการประกอบการจริงอยู่ที่เดียวกันหมด กระจายภาษีครับมันมีนักบัญชีมีผู้ตรวจสอบบัญชีนะคอยช่วยมัน ประเทศชาติก็ไม่ได้ภาษีแล้วครับคือยิ่งรวยยิ่งโกง เอาอย่างนี้แล้วกัน เจ้าสงเจ้าสัวเนี่ยยิ่งรวยยิ่งโกงคนที่เสียภาษีมากที่สุดก็คือพวกกูนี่แหละเขาเรียกคนชั้นกลางอย่างผมนี่เรียกว่าคนชั้นกลางเสียภาษีมากที่สุดคนจนก็มีอะไรเอ่อ negative อะไรเนี่ย income tax อะไรเนี่ย คนคนจนเนี่ยไม่มีภาษีภาษีแต่ใช้วิธีเอาเงินภาษีเนี่ยมาแจกคนจนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ negative income tax อะไรต่างๆคนชั้นกลางอย่างพวกผมอย่างผมเรียกคนชั้นกลางบวก นะเนี่ยพวกนี้เสียภาษีหนักไม่เป็นธรรมคนรวยเหรอพอรวยเสร็จเนี่ยพวกเหล้าเบียร์พลังงานพอเงินเยอะก็ไปลงทุน ซื้อตึกซื้อที่ดินไม่ต้องเสียภาษี คนชั้นกลางอย่างอย่างพวกผมเนี่ยคือตาย นะครับอืม ว่าแล้วครับแค้นใจ นะครับ ครับแค้นใจก็ซดไวน์ก่อน กินนะด้วยความคับแค้นใจ นะคนชั้นกลางเสียหนัก นะ เวลาเขาแจกเงินก็ไม่ได้ นะเพราะว่านโยบายประเภทเนี่ยอะไร negative income tax อะไรเขาเนี่ย จนไม่ต้องเสียภาษีแล้วยังได้เงินภาษีไปใช้อีกกระตุ้นเศรษฐกิจ นะจริงๆมันไม่ใช่แล้วมันคือการอะไร การหาเสียงล่วงหน้า พอจ่ายเงินปุ๊บผลสำรวจมาเป็นไงอันดับหนึ่งตอนนี้ไปใหญ่แล้วครับผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกเลย นะอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่เคยมีผลงานไม่เคยมาเกี่ยวข้องการเมืองเป็นแค่ลูกคุณทักษิณเดินอ่านโพยอะไรต่างๆไปตอนนี้กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพล นะเอ่อผู้ทรงอิทธิพลเพราะอะไรเพราะเป็นลูกคุณทักษิณไม่ใช่ผู้ทรงอิทธิพลเพราะเก่งสติปัญญาเฉลียวฉลาดไม่ใช่ เพราะเป็นลูกสาวคุณทักษิณแค่นั้นเอง นะครับนี่คือประเทศไทย เรตติ้งขึ้นมาก็เพราะอะไรเพราะแจกตังค์เราไม่แจกตังค์ไม่มี เพราะคนจนมันเยอะคนส่วนใหญ่ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนยากคนจนหมด คนชั้นกลางมีนิดเดียว ประเทศทุกประเทศเนี่ยเนี่ยผมมากับนักธุรกิจเนี่ยมันจะเจริญได้คนชั้นกลางต้องเยอะ เศรษฐีต้องน้อยๆคนชั้นกลางเยอะถ้าคนชั้นกลางเยอะ นะ มันคนส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลางสามารถมีชีวิตอย่างสุขสบายได้เนี่ยประเทศเราก็เจริญแบบลักษณะกระจายรายได้แต่ทุกวันนี้แม่งก็รวยกันไป โครงการต่างๆที่พี่น้องประชาชนดู มีแต่โครงการประเภทอะไรแสนล้านสองแสนล้านเงินพวกนี้มันเข้ากระเป๋าใครเจ้าสัว เน้นแต่ตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยผมมากับนักธุรกิจหลายคนก็บอกพี่เดเน้นแต่ตัวเลขอย่างเดียวแม่งรวยกันมึงมีสามแสนล้านมึงก็มีหกแสนล้านมีเก้าแสนล้านแม่งกำไรกันเป็นแสนล้านแต่คนประเทศทั้งประเทศไทยไม่มีจะกิน นะครับดูนะพี่น้องเนี่ยทุกคนที่ฟังฟังผมเนี่ยมันก็จะมีกิน ลำบากกันชิบหายนะอืม นะครับอืมรวยกระจุกจนกระจายนะครับไม่มี นะลงทุนสองแสนล้านสามแสนล้านเปิดบ่อนเปิดอะไรต่างคนคนจนไม่มีนะไปดูคนอีสานคนเหนือคนใต้คนอะไรลำบากหมดพืชผลทางการเกษตรแย่ นี่คือปัญหาประเทศเรา นะครับและยิ่งเอาเศรษฐีมาเป็นนายกเนี่ยมันก็คบกับพวกเศรษฐีเอาอันนี้แบงก์อันนี้อสังหาริมทรัพย์อันนี้เหล้าเบียร์อันนี้พลังงานไปตีกอล์ฟด้วยกันไปเขาใหญ่มึงอยากได้อะไรนะอืมนะเดี๋ยวกูออกกฎหมายให้ช่วยมึงได้เมื่อนะ อ่ามึงก็ต้องช่วยสนับสนุนรัฐบาลด้วยนะก็แค่นี้ ก็คือพูดง่ายนายทุนขุนศึก เนี่ยนายทุนขุนศึกนักการเมืองก็รวมกันกลายเป็นธุรกิจการเมืองคนไหนเล่นการเมืองไม่ได้ก็ ให้ลูกน้องเพื่อนฝูงเป็นพอถึงเวลาวันเกิดก็ไปแล้วก็ไปอวยพรกัน ไอ้คนที่เล่นการเมืองไม่ได้ก็อยู่เบื้องหลัง นะครับแล้วก็บอกว่าอวยพรให้มึงได้เป็นนายก คืออ่ะไอ้นี่กับพ่อติดคุกติดตารางมาโกงชาติบ้านเมืองก็ให้ลูกสาวเป็นนายกอ้าวอีกคนหนึ่งพ่อมีคดีก็ให้ลูกสาวอ่าเป็นรัฐมนตรีก็คือมันกลายเป็นเหมือนว่าการบริหารราชการแผ่นดินประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ภายใต้ของไอ้พวกคนพวกเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ประเทศเราจะเปลี่ยน เอาคนใหม่ๆมาคนที่มันไม่ใช่เป็นธุรกิจการเมือง นะครับเดี๋ยวนี้แม่งทั้งระดับชาติทั้งระดับท้องถิ่นเนี่ยมันโอ้โหรวมหัวกันหมดอะ ทุจริตตั้งแต่ เล็กๆน้อยๆตั้งแต่ท้องถิ่นจนถึงระดับชาติอันนี้ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะพี่เดเองก็ได้รู้จักนักธุรกิจเยอะ นี่มาก็นักธุรกิจร้อยกว่าคน อ่าอ่า พูดไปก็กินไวน์ต่อจ้ะ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองจะไปหวังพึ่งอะไรต่างๆรัฐบาลเรามีเรื่องเดียวครับแจกตังค์ นะครับวันนึงคิดอย่างเดียวนะ เอาใครมาเป็นนายกก็ได้นะครับแจกตังค์ถามอะไรก็ไปไงไม่รู้ เพราะนะคล้ายๆเหมือนลุงป้อมถามอะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็อ้าวอ้าวดอกเบี้ยไปถามกระทรวงการคลัง ค่าเงินบาทไปถามกระทรวงการคลัง นะประชุมแบงก์ชาติไปถามกระทรวงการคลังและถามว่าเราจะมีนายกไว้เพื่อ นะครับทุกวันนี้เราดูนะ มันเหมือนกับอะไรเป็นหุ่นเชิดหุ่นอะไรเท่านั้นอันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับอืม นะครับ นะครับนะว่าแล้วนี่ของขึ้นเลย ฟังแล้วกูเลย สงสารประเทศนะกูไม่ได้ด้อยค่าประเทศนะ กูพูดเนี่ยกูสงสารประเทศ เพราะกูเป็นคนไทยแล้วเสียภาษีเนี่ย สงสารประเทศ อืมนะครับ อืมทุจริตแม่งหย่อมย่าทุกอย่างทำอะไรแม่งก็ทุจริต คนต่างด้าวเข้าเมืองไทยก็ต้องเสียตังค์นะย้ายเปลี่ยนนายจ้างก็เสียตังค์ทุกอย่างเสียตังค์หมดเก็บเงินหมด เจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะ หน้าตาคล้ายๆตำรวจหน้าตาคล้ายๆตมเก็บเงินหน้าตาคล้ายๆแรงงานเก็บเงินหมดไปดูแถวนี้เนี่ยสมุทรสาครน่ะ ว่างๆเดี๋ยวกูวันไหนกูเมาเมาวายกูจะเอามาแถลงข่าวให้หมด นะคนหน้าตาคล้ายตำรวจก็ไปเก็บตังค์คนหน้าตาคล้ายตมก็ไปเก็บตังค์คนหน้าตาคล้ายๆเจ้าที่แรงงานก็ไปเก็บกันไอ้พวกหน้าตาคล้ายๆเนี่ย ไปเก็บทั้งหมด นะ ก็อย่างที่พรรคเอ่อเอ่อพรรคสีส้มเขาบอก นะครับหกล้านคนเนี่ย นะครับหกล้านคน อยู่ในระบบ นะเอ่อสามล้าน แล้วเงินพวกนี้ไม่ต้องส่งต่อต่อต่อไปแม่งรวยคือประเทศเราเนี่ยทุจริตทุกหย่อมย่า ติดต่อราชการไปโรงพักแม่งก็ต้องจ่ายตังค์บางโรงพักนะ ไม่มีเงินแม่งก็อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆนะก็ฝากพี่น้องประชาชนนะ นะผมมาสงสารประเทศไทยไม่ใช่ด้อยค่านะ อืม อืม เอออันนี้อะไรกรรชัยมันโพสต์ที่โหนกระแส เอาหวังไม่ได้มาเล่นๆฟ้องแล้วเน็ต ไอ ไอดอลอ่าประตูน้ำเดี๋ยวกูดูนะ ดูที่ว่ามีหมิ่นประมาทข่มขู่กูจะถอนใบอนุญาตกูไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกูซ้ำให้นะกรรชัย อืมเอาหวังตายแน่ตายแน่ไอหวังนะครับอืมปากดีเนี่ยนะทะเลาะกับผมทะเลาะกับทนายเดชาเดี๋ยวอีกหลายคดีนะไม่ต้องห่วง นะครับอืม คดีคางคกไปถึงไหนแล้วจบกันแล้วครับเรียบร้อยจำเลยรับสารภาพครับ อืม ด้วงมะพร้าวเป็นทนายจริงไหมเป็นจริงครับนะครับเป็นเป็นจริงครับ ประเภทข่มขู่ผมร้องเรียนมันญาติเนี่ย ผมไม่เคยกลัวนะ นะผมหกสิบกว่าก็ไม่ได้คิดจะว่าความอะไรนะนะอยากจะถอนใบอนุญาตก็ถอนไปแต่การถอนใบอนุญาตทนายเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องง่ายมันมีขั้นตอนกระบวนการไป นะผ่านผ่าน ผ่านคณะกรรมการมัญญาติผ่านคณะการสอบสวนผ่านกรรมการสภาผ่านรัฐมนตรีผ่านศาลปกครองแม่งพอดีกูตายหาก่อน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ อืม สวัสดีคุณเดชาผมเป็นกำลังใจครับเชียร์พี่หนุ่ม นะให้บทเรียนมัน เยอะๆนะครับ เอ่อแผ่นดินจะได้สูงขึ้นอ๋อหมายถึงใครก็ไม่รู้ ให้มันไปนอนในคุกไม่รู้ให้ใครไปนอน พี่เดของแท้ เอ่อนะครับ แกด่าคนไปทั่วเออบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องถึงเวลานะ กูไม่เคยกลัวเลยขอให้มึงเล่นจริงๆอะนะชอบเลยนะลบกับคนพวกนี้ชอบมาก นะผมไม่ได้สนใจเลยเลยคนอย่างผมถ้ากลัวไม่มาจัดรายการเอาแค่เนี้ยถ้ากลัวโดนถอนใบอนุญาตทนายไม่มาจัดรายการแล้วเพราะผมอาชีพหลักคืออินฟลูเอนเซอร์ อาชีพอาชีพหลักกูเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่อาชีพทนาย อืมคือพวกดารานักร้องตลกอะไรต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ย ก็ควรจะต้องรับผิดเพราะว่ามันมีแนวคำตัดสินศาลฎีกาแล้วไปนั่งไลฟ์สดด้วยกันแล้วไม่มีความผิดแล้วอ้างว่าไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้คงลำบากนะอันนี้ผมเรียนตรงๆนะ คงคงน่าจะถูกดำเนินคดีแต่ถ้าตำรวจเขา ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ นะถ้าตำรวจไทยนะใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ก็พึ่งอัยการอัยการกับตำรวจพึ่งไม่ได้ก็ฟ้องเองครับเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องห่วง นะผู้เสียหายสามารถฟ้องเองได้เพราะฉะนั้นนะถ้าตำรวจใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้อัยการใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ ทนายใจถึงพึ่งได้ก็มีนี่ก็ฝากไว้เพราะนั้นทุกคนก็อาจจะต้องตกเป็นจำเลยในชั้นศาลเมื่อถึงเวลาอันควรสำหรับบางคนที่ดูแล้วเนี่ย นะครับมีส่วนร่วมในการหลอกลวงประชาชนต้องโดนเหมือนกันครับ นะ อืมนะครับ ตำรวจดูแล้วไม่น่าฟ้องดาราคนดังนะเพราะออกอาการว่าจะสั่งไม่ฟ้องใช่ใช่เพราะได้ข่าวมาตำรวจประเทศไทยก็ดูอาการจะสั่งไม่ฟ้องดาราเน็ตไอดอลก็ไม่เป็นไรก็เหลืออัยการเพราะอัยการไม่ฟ้องก็เหลือผู้เสียหายฟ้องเองได้ครับไม่ต้องห่วงครับ ผมคุยกับแคนโดแล้วนะครับ นะนะครับมันไม่ใช่ว่าถ้าเรามีเงินหรือเราดังแล้วก็สั่งไม่ฟ้องไม่ใช่ครับมันต้องดูจากพยานหลักฐานดูเจตนา นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับอืม ไลฟ์ขายเครื่องสำอางหรือของมึนเมาดาราโดนเป็นจำเลยเยอะอ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ส่วนพี่เดย์นี่ไม่ได้ขายอะไรนะครับขายตัวอย่างเดียว นะครับไม่ได้ขายอะไรเลยแล้วก็ไม่รับบริจาคไม่รับเงินอะไรต่างๆนะรับแต่ไวน์ นะสำนักงานพี่เดย์ก็มีแต่ไวน์เขาไม่มีเงินครับ มีแต่หำเหี่ยวๆนะพี่เดย์ไม่เอานะไม่เอารับบริจาคใครจะอ้างชื่อพี่เดย์ไปรับเงินรับทองอะไรในตัวปลอมเพราะตัวจริงคือพี่เดย์คืออะไรทนายสายเมา นะใครจะถอนใบอนุญาตอะไรเต็มที่เลยนะอืม โอ้ ดีขึ้นเลย เออ นี่อะไรวะเนี่ย เออในโดโม้ข่าวทาง TikTok สองทุ่มนะครับผู้สื่อข่าวอาชญากรรม ถึงญี่ปุ่นนี่ยังถึงแล้วครับ เลยไปแล้วด้วย ใครสนใจ ทาง TikTok ไปดูในโดโม้ข่าวทาง TikTok นะถ้าทาง YouTube ก็ ชื่ออะไรวะป๋าหนุ่ยทีวี นะครับแล้วก็ บี ซี New มีตีไรเดอร์อะไรต่างๆพรรคพวกกันก็ต้องช่วยกันนะครับ ทำไมพวกเครื่องสำอางตั้งราคาแพงเกินจริงถ้าไม่มีผู้เสียหายไม่มีใครช่วยมาหาพี่เดนะเดี๋ยวกูจัดให้ไอ้พวกไอ้เน็ตไอดอลดังๆทั้งหลายเนี่ยอย่าไปคิดว่ามีผัวเป็นตำรวจแล้วทำอะไรก็ได้นะ นะเอ่อเดี๋ยวเจอพี่เดนะถ้าใครไม่จัดมานี่เลย ตัว top top ทั้งหลาย ไม่ต้องไปแจ้งความนะครับ ดำเนินคดีตรงเลย นะครับ นะถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีก็เล่นหนึ่งห้าเจ็ดตำรวจไป นะครับอืมนะครับ